สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าครกมองหรือครกกระเดื่องและครกมือในอดีตเชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ก่อนที่จะมีโรงสีข้าวเหมือนในปัจจุบันในอดีตครกตำข้าวมีความสำคัญมากเพราะใช้เป็นเครื่องมือในการแปลงรูปข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารซึ่งมี หนึ่ง ครกมือ สอง ครกมองหรือครกกระเดื่อง ครกมือเป็นครกตำข้าวที่ใช้มือจับสากตำข้าวเปลือกประกอบไปด้วย หนึ่ง ตัวครก สอง สาก ครกกระเดื่องหรือครกมองภาษาไทยกลางจะเรียกว่าครกกระเดื่องส่วนทางอีสานและทางล้านนาจะเรียกว่ามองหรือครกมองเป็นครกตำข้าวที่พัฒนามาจากครกมือซึ่งในอดีตเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญมากและมีแทบทุกครัวเรือนโดยชาวบ้านนิยมทำไว้ข้างยุ้งข้าวถ้าบ้านใดใต้ถุนบ้านสูงก็จะตั้งครกไว้ที่ใต้ถุนบ้านครกกระเดื่องหรือครกมองจะทุ่นแรงมากกว่าครกมือตำข้าวได้ปริมาณมากและเร็วกว่า ครกกระเดื่องหรือครกมองประกอบไปด้วย หนึ่ง ตัวครก สอง แม่มองหรือตัวมองซึ่งมีหัวแม่มองและหางแม่มอง สาม เสาแม่มองและคานมอง สี่ สากมอง สากมองมีสามชนิดคือสากตำ สากเต่าและสากซ้อม ห้า ลิ้มแม่มองและหก หลักจับ คำว่าครกมองเข้าใจว่ามาจากการที่สาวๆลงมาตำข้าวแล้วสายตาก็คอยกวาดมองไปหาหนุ่มๆเท้าก็ตำครกกระเดื่องไปด้วยส่วนหนุ่มๆก็เฝ้าเมียงมองว่าสาวลงมาตำข้าวแล้วหรือยังด้วยเหตุที่หนุ่มสาวต่างก็ค่อยจ้องมองซึ่งกันและกันนี้เองจึงเรียกว่าครกมอง หรืออาจหมายความว่าเวลาตำข้าวต้องคอยมองดูครกตลอดเวลาเพราะกลัวว่าข้าวจะหกออกจากครกหรือสากตกลงไม่ถูกกลางครกข้าวจะกระเด็นออกจากครกจึงเรียกครกกระเดื่องอีกชื่อหนึ่งว่าครกมอง ไปดูภาพเก่าครกตำข้าวในอดีตกันครับ ภาพที่ หนึ่งถึงสอง หญิงชาวบ้านจำนวนสองคนกำลังตำข้าวด้วยครกกระเดื่องหรือครกมองในยุคที่มากกว่าหนึ่งร้อยปีมาแล้ว ภาพที่สาม หญิงชาวบ้านกำลังตำข้าวด้วยครกมือโดยมีลูกๆคอยให้กำลังใจที่จังหวัดมุกดาหารเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ภาพที่สี่ ชาวบ้านกำลังตำข้าวเม่าด้วยครกมือ ภาพที่ห้า หญิงสาวชาวกะเหรี่ยงตำข้าวด้วยครกมองหรือครกกระเดื่องที่บ้านแม่เตี๋ยตำบลท่าผาปุ้มอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ภาพที่หก ชาวบ้านกำลังโขลกปูนด้วยครกกระเดื่องหรือครกมอง ภาพที่เจ็ดถึงเก้า ชาวบ้านกำลังตำข้าวด้วยครกมองหรือครกกระเดื่องที่บ้านหนองตื่นตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ภาพที่สิบ ครกมองหรือครกกระเดื่องที่มีเกวียนอยู่ด้านข้างที่บ้านหนองตื่นตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภาพที่สิบเอ็ด ครกมองหรือครกกระเดื่องที่บ้านหนองตื่นตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภาพที่สิบสอง ชาวบ้านตำข้าวด้วยครกมองหรือครกกระเดื่องที่สปป.ลาวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ภาพที่สิบสาม แม่และลูกๆช่วยกันตำข้าวด้วยครกมองหรือครกกระเดื่องที่บ้านแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สิบสี่ ผู้หญิงกำลังตำข้าวด้วยครกมือที่ตำบลหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และภาพที่สิบห้าซึ่งเป็นภาพสุดท้ายแม่และลูกๆช่วยกันตำข้าวด้วยครกมองหรือครกกระเดื่องที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ